นั้นได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ชิราลงกรณ์เจ้าอยู่หัว พระบารมีปกประชาไทยทั่วทั่ว ปวงข้าขอพระองค์ทรงพระเจริญ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ นำเรียนอย่างนี้ว่าอำเภอปราสาทได้กำหนดการจัดงานเทศกาลของดีปราสาทและงานอำเภอปราสาทประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 ธันวาคม 2566 ชุมชนหรือโอท็อปการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน การแสดงแสงสีเสียง ซึ่งปีนี้เราไปดำเนินการที่ปราสาทบ้านพวง กิจกรรมการประกวดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นการส่งเสริม
สร้างพงศ์นะครับหรือสสบอยนะครับ ท่านนายอำเภอปราสาทท่านพัฒนาการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการในระดับอำเภอปราสาทนะครับ คณะกรรมการเหล่ากาชาดของกิ่งกาชาดอำเภอปราสาทเขตเทศบาล ข้างในนะครับ ย้ายออกมาจัดที่อ่างเก็บน้ำสุวรรณภานะครับ ซึ่งผมก็ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับ เนื่องจากว่า บริเวณภายในนั้นค่อนข้าง
ใช่ครับขอให้ทางพี่น้อง ศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาพื้นบ้านของอำเภอปราสาทเราในทั้ง 18 ตำบลวัฒนธรรมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จับต้องไม่ได้
ค่ะหากพร้อมแล้วขอเชิญท่านเข้าสู่การเปิดงานเทศกาลของดีอำเภอปราสาทและงานกาชาดประจำปี 2566 ณ บัดนี้ค่ะ 3 2 1คุณวัฒนาคมนะคะผู้สนับสนุนอย่าง เรียนเชิญ เซ็นเตอร์จำกัดค่ะ นะคะ
ศิลปวัฒนธรรม
ท่านประธานนะคะท่าน
การประกวดขบวนแห่ศิลปวัฒนธรรมของดีอำเภอปราสาทและงานกาชาดประจำปี 2566 ประเภทขบวนแห่ประเภทขอ ได้แก่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลทุ่งมน นั่นหมายความว่าปราสาทพนมได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้รับเกียรติบัตรพร้อมถ้วยรางวัลจากท่านประธานในพิธีนะครับส่วนตำบลปราสาททนงได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนายสันทัดแสนทอง ขอบคุณท่านสันทัดแสนทองเป็นอย่างนิคม เลิศขบวนแห่ประเภทกอปีนี้ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลเชื้อเพลิง นั่นหมายความว่าตำบลไพรเป็นรองแชมป์ครับ เรียนเชิญเชื้อเพลิงครับ เกียรติบัตรและถ้วย
ม่วงนะครับ สำหรับท่านนายอำเภอนะครับท่านมาในผ้าไหมลายเชิญเบียร์ครับเป็นผ้าไหมจากจังหวัด สุรินทร์ของเรานะครับ
มอบดอกไม้เป็นกำลังใจพี่เมย์ค่ะ
กับเตาสเรนครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเตาสเรนครับ พรชัยจันทพันธ์นะครับหรือว่าหมอแอร์นะครับมาในเสื้อลายลูกแก้วสีฟ้านะครับเป็นชุดพระราชทานนะครับก่อตั้งครับ
ค่ะและท่านพานุสื่อเสรีธรรมค่ะสรรพากรอำเภอปราสาท